และนี่ก็คือเชิงเทียนลาวา เชิงเทียนสามง่ามรูปเพลิงทำจากลาวา เพลิงจะกลายเป็นแส้ลาวายืดหยุ่นเฉพาะตอนฟาด ทักษะต่อสู้คือทะเลลาวาตวัดแส้เป็นวงกว้าง โอ้ยไม่ย้อย <laughs> สร้างทะเลลาวารอบตัวระหว่างที่กดค้างจะตวัดอย่างต่อเนื่องนะฮะดูดิ หมดเลยเอาหอยหลอด เป็นไงเรา พวกแกไม่อาจจะต้านทานข้าได้หรอกข้านี่แหละ คือทะเลลาวา ที่เดือดพล่านดังซกเล็ก มาเก็บกันได้นะตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับนี่จากโบสถ์เอเล่นะฮะลงมาทางนี้ได้เลย เหนื่อยไหมเนลิอุส อ้าวเขียวหมดโอ้ยแมงปอก็มาโอ้ยโอ้ย ยูรามาแล้วแฟบ แฟบโอ้ยอีหอน กินก่อนละเสียบตูดนะอุด โอ้ยบันเทิงเลยได้เสียบทีเดียว หลังจากนั้นเรา ตอนนี้เรา ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ การมาหาแป๊ด นะว่าต้องเก่ง บอกเลยว่าไม่รู้ว่าเราจะสู้กับแป๊ดได้หรือเปล่า เสื้อผ้าเก่าๆแป๊ดแพดแป๊ดแพดแพด เอาละยอมแพ้เรียบร้อยนะฮะอีแป๊ดยอมเจอกับวิชาดาบนะครับ เพราะมันใช่หอกนะมันกาก แล้วเราก็ได้ตังค์บาท ถือไฟหน่อยเพื่อนๆจะได้ เสียใจตอนนี้เราสามารถซื้อเจ้านี้ได้แล้วนะครับเครื่องพันธนาการมากิจนะฮะแล้วก็นี่นะครับหินวาจาฮิโร่ขานกหุ้มทองนะนี่คือสิ่งสำคัญมากๆแนะนำว่าให้ซื้ออันนี้นะครับ แล้วก็ซื้ออันนี้นะฮะ นะครับเพื่อที่จะซื้อของให้ครบนะฮะแต่ตอนนี้เราจะถูกหลอกก่อน ติดกับดัก เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะฮะเราจะไม่สามารถวาร์ปได้นะครับ ให้เราวิ่งไปเอาอันนี้ก่อนนะฮะแผนที่นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมาที่โบสถ์มาริกานะครับ นะฮะแผนที่ เราจะเก็บแผนที่ ปั๊บ แล้วเราก็จะวิ่งขึ้นไปที่โบสถ์มาริโกย กลับมาตรงนี้นะฮะเรียบร้อย ไม่นะฮะเดี๋ยวเก็บนี่กันแล้วลิโพวิตมันดีนะ เรียบร้อย แวบ แหมทำเป็น กวนประสาทนะฮะเราก็สามารถซื้อได้อีกนะครับ เกี่ยวกับสมาคมโจรเราก็คุยไปนะฮะ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับแป๊ดอีกทีหนึ่งที่ภูผาเพลิงนะครับ จากที่เราออกจากถ้ำแป๊ดนะฮะให้เราวิ่งมาบริเวณนี้นะครับนี่ นะฮะจากบริเวณหน้าด่านนะครับวิ่งอ้อมมานะฮะ อ้อมมาตรงนี้อ้อมมาแล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ เลียบมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดนี้ฮะเรยาผู้สืบหานะครับให้เรานะฮะ
เอาสร้อยเงิน
เตรียมคอให้ขาที่ ซึ่งสร้อยคอน่าจะอยู่แถวนี้มา อ้าวแป๊ดนายอยู่ที่นี่เหรอ เราก็เจอแป๊ดอีกทีหนึ่งนะฮะที่นี่ ว่าไงแป๊ด ซื้อได้นะ แป๊ดก็ขายเหมือนเดิมฮะ จะว่าไป เลยาหรือเปล่า นางเป็นแปลกๆนางลำบากใจอะไรสักอย่างมันไม่เกี่ยวกับข้านะ ถ้าเจ้าชอบลองของแปลกไปลองคุยกับนางสิ จ้ะ เจ้าเดินทางไปพฤกษาทองไหมงั้นมีเรื่องดีจะบอกวิธีพิเศษที่ใช้เดินทางไปที่นั่นเคยเห็นตุ๊กตาสตรีเหล็กไหม มันติดตั้งอุปกรณ์เวทสำหรับเคลื่อนย้ายนะใต้กังหันใหญ่วิทยาลัยมีสตรีเหล็กอยู่ตัวหนึ่งได้ยินว่าอุปกรณ์ตัวนั้นมันยังใช้งานได้หวังว่าเจ้าจงยอมให้มันจับตัวพาไปยังถิ่นโคนพฤกษาทองแฮ่ๆก็ยังเป็นอันเดิมนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราจะเจอแป๊ดที่นี่ปกติผมไม่เคยเจอมันที่นี่เลยนะครับถ้าเราเข้าปราสาทเพลิงแล้วเราจะไม่เจอมันที่นี่นะฮะ หลังจากตรงนี้นะครับเราจะต้องมองหา กระท่อมนั่นนะเห็นไหมฮะเราจะเห็นกระท่อมนั่นอยู่นะครับ เราจะต้องไป กุ้งนะครับ เอาเครื่องประดับมา เข้าใจแล้ว ซื้อเรียบร้อยนะฮะ โดนอะไรมาค่อมเลย เอาคืน ขอบคุณท่านมาก นายหญิงทานิตอยากจะหาคนเก่งนะก็ นี่คือจดหมายเชื้อเชิญนะฮะ ที่ราบสูงอัลตัสซากโบราณสถานเก่าไปได้2ทางนะครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะฮะ แล้วก็ขึ้นไปทางนี้ ทางนี้สามารถไปได้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็สามารถไปได้เช่นกัน แต่ว่าจะต้องเจอกับพี่มังกรนะ ซึ่งเราสู้ไม่ได้ เราจะไปเอาเหรียญดีกว่านะฮะ ซ้ายขวา นั่นคือที่นี่นะฮะ1อันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววาร์ปมาที่นี่นะฮะ เพื่อไปเอาอีก1อันตรงนี้นะครับ เอาเราจะวาร์ปไปตรงนี้กันเลยนะครับ
Land my lovely booty on the island sandy shore. Equip me with some weapons and you'll always ask for more. Play me like you want, flying high or laying low. Like a good old cargo drop, I'm ready to blow. Blow, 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 blow.
Sandy shore. Equip me with some weapons and you will always ask for more. Play me like you want, flying high or laying low. Like a good old cargo drop, I'm ready to blow.
<laughs> เรียบร้อยนะฮะ เราก็ได้เหรียญซ้ายขวาเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ให้เราวาร์ปกลับมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินตรงไปนะฮะ ยังจุดนี้นะครับ นี่ เราจะขึ้นไปบนนี้แล้วก็ขึ้นไปบนนี้นะครับ เอาละวาร์ปไปที่นี่เลยฮะ
Land my lovely booty on the island sandy shore. Equip me with some weapons and you will always ask for more. Play me like you want, flying high or laying low. Like a good old cargo drop, I'm ready to blow. Blow, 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 blow.
แน่นอนไปเลย ไปกันฮะ น้องมาเป็นของพี่ทางนี้ไหม หลังโกเลมนี่แหละ ทำเลดี แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะ มันคือภารกิจนะครับ แล้วก็นิ้วนะฮะ
My lovely booty on the island sandy shore.
แล้วก็ วาร์ปกลับไปนะฮะ ฟับ คราวนี้เรามาบริเวณนี้ใช่ไหมว่าแป๊ดมาหรือยัง แป๊ดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาคุยกับแป๊ดนะฮะ แป๊ด เรียบร้อยนะฮะ เราก็คุยกับแป๊ดแล้วนะฮะ นี่นะฮะจะเป็นจุดตรงนี้นะครับนี่ เก่งกว่าเราเยอะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ เสียบมันซะเลย พัวเสียบมันซะเลย อิชวาน โอ้โหเสียบซะเลยนี่แน่อิชวาน รับผลงานของเรานะครับ ว่างงานมาสินี่ ของแท้ แล้วก็จดหมายของแป๊ดบอกว่าที่นี่นะครับ
ตอนนี้ผมกลับมาที่ปราสาทเพลิงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเอาแผนที่ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นตรงบริเวณจุดนี้นะครับ
Play me like you want, flying high or laying low. Like a good old cargo drop, I'm ready to blow.
ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะ หมู่บ้านเร้นลับใต้หุบเขานะครับวิธีการมานะครับให้เรามาที่พรตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินลงมาบริเวณโบสถ์นี้นะครับแล้วก็เดินลงมาตามทางน้ำมาเรื่อยๆนะฮะนี่ ตามทางน้ำมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอกับ พรตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆฮะแล้วก็เช็คพรไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงจุดนี้นะฮะแล้วก็มาถึงจุดนี้นี่คือมังกรดินรามาวาคานะครับที่เราจะต้องฆ่านะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะฮะ เราจะไปฆ่ามังกรนะครับรามาวาคานะฮะมังกรดินที่ถือว่าโหดมากๆครับเพราะว่าที่มันใกล้ตรงนี้ก็มีเพื่อนอีก2ตัวเพื่อนก็ห่วย ไปโกฮะ แล้วก็มีหมาโง่ๆนะฮะ3ตัวซึ่งไม่ได้อัพเลเวล บอกเลยว่า ยังไงล่ะทีนี้ และเราก็ฆ่ามันได้นะครับ <laughs> บ้าบอมากเลยฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับหลังจากฆ่ามังกรแล้วนะฮะให้นั่งพรนะครับก็จะมีจุดแดงๆที่ขึ้นมาเราจะต้องสู้กับพี่เขานะครับพี่ทากอส ดับฮะดับ และที่สุดเราก็ฆ่ามันได้นะครับทากอส <laughs> ได้พลังมาแค่1,000 กว่าบาท โอ้โหหอยโหลด
แล้วเราก็จะได้นะฮะหมวกเกาะแพะยักษ์นะครับเสื้อเกาะแพะยักษ์ มือนะฮะแล้วก็ขานะครับแต่เราจะไม่ได้ค้อนของเขานะฮะถามจริงนี่เป็นการเดินอย่าง slow motion นะฮะ ตาดาดาตาดาดาตาดาดาตาตา ตา นี่คือการกลิ้งนะฮะถามจริงๆกลิ้งได้ไหม <laughs> เอาละเดี๋ยวเราจะต้องวาร์ปไปที่ภูผาเพลิงนะไปหาแป๊ดนะครับ แล้วก็เดินไปหาแป๊ดเลยนะฮะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ถอดซะหน่อยดีกว่า ดูตัวเบาขึ้นเยอะนะเรียบร้อยฮะแป๊ดว่าไง งานเสร็จแล้วแป๊ดคนทากรแล้วเหรอพูดจริงนะ ทำได้ดีมากข้าจะไปรายงานทานิสให้เองพักผ่อนซะเถอะจะพักแล้วนะฮะจะไปหาแป๊ดอีกทีนะครับอยู่นี่นะฮะ รับค่าตอบแทนนะฮะอ๋อได้เลยเจ้านี้ดื้อด้านกว่าที่คิดข้าฝากทานิสฝากไว้ที่ข้าเอาไปเลยแท้แดวแทนแทนและนี่ก็คือเชิงเทียนแส้ราวานะครับ